วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่ ทรงเปิดการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้จัดการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นประจำทุกปี ปีนี้จัดภายใต้แนวคิดก้าวผ่านโควิดส่งเสริมการใช้ชีวิตสุขภาพ Healthy Active Living Beyond COVID เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนนโยบายและกฎหมายด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อสานสัมพันธ์สร้างแรงจูงใจในการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมระหว่างผู้ปฏิบัติงานตลอดจนบุคลากรภาคีเครือข่ายทุกระดับทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งเพื่อสร้างกระแสสังคมให้เกิดความตระหนักรู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ดีมีมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยสภาคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์แห่งประเทศไทยสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยสมาคมอนามัยแห่งประเทศไทยสมาคมอนามัยสิ่งแวดล้อมไทยและสมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทยร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ซึ่งจัดในรูปแบบผสมผสานทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัล Princess Health Award แก่บุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมจำนวน สาม รางวัล รางวัลประเภทบริหารผู้นำประเทศได้แก่นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รางวัลประเภทวิชาการประชาชนบุคคลทั่วไปได้แก่นายแพทย์สุทิศคุณประดิษฐ์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ระดับทรงคุณวุฒิโรงพยาบาลลำพูนและรางวัลประเภทองค์กรได้แก่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อเชิดชูเกียรติในการเป็นต้นแบบการสร้างสรรค์ผลงานสู่ความเป็นเลิศนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืน